Hi everyone, welcome back to English class with Teacher May นะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษกับครูเมย์อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ ครั้งที่แล้วเราเรียนคำศัพท์ในบทที่ 4 ใหม่ไปนะคะ บทนี้ชื่อว่า Wild Animals เป็นสัตว์ป่านั่นเองนะคะ เราเรียนคำศัพท์ทั้งหมด 10 คำไปนะคะเด็กๆจำได้ไหม วันนี้เดี๋ยวเราลองมาทบทวนกันดูนะคะ ว่าจำได้หรือเปล่านะ โอเค พร้อมไหม Let's get started.
Pupil's Book, Unit 4, page 48. 2. Listen, point and repeat. 1,
Kangaroo.
Kangaroo.
2,
Koala.
Koala.
3,
Parrot.
Parrot.
4,
Penguin.
Penguin.
5,
Bat.
Bat.
6,
Owl.
Owl.
7,
Jaguar.
Jaguar.
8,
Bear.
Bear.
9,
Panda.
Panda.
10.
Gorilla.
Gorilla. 10 คำแล้วนะคะ โอเค ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ จากล่างไปข้างบนบ้าง
Gorilla.
Gorilla.
Panda.
Panda.
Bear.
Bear.
Jaguar.
Jaguar.
Owl.
Owl.
Bat.
Bat.
Penguin.
Penguin.
Parrot.
Parrot.
Koala.
Koala.
Kangaroo.
Kangaroo อ่ะ ลองมาจับคู่คำศัพท์บ้างนะคะ อ่ะ ทบทวนนะคะ
Kangaroo.
Kangaroo 1 2 3 4 5 อันไหนคะ
Kangaroo.
Kangaroo จิงโจ้นะคะ
Koala.
Koala Koala 1 2 3 5 อันไหนคะ three นั่นเองนะคะ ต่อไป
Parrot.
Parrot อันไหนคะ Parrot นกแก้วนั่นเองนะ
Penguin.
Penguin ง่ายมากนะอันนี้ และสุดท้ายก็คือ bat นั่นเอง
Bat.
ถูกไหม ถูกต้องหมดเลยนะคะ โอเค เก่งมากนะ ต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัด
Owl.
Owl.
นกฮูกนั่นเองนะคะ
Bear, bear.
Bear mean
Jaguar.
Jaguar.
Gorilla.
Gorilla, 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 gorilla.
Gorilla.
Gorilla, gorilla.
Gorilla. Panda.
Panda, gorilla. โอเค เช็คนะคะ ถูกหมดเลย สุดยอดมากนะคะ ครูทำอยู่คนเดียวเนาะ ไม่รู้เด็กๆทำหรือเปล่าเนี่ย ทีนี้เราจะไปทำแบบฝึกหัดในหน้า 38 ค่ะเด็กๆ ในข้อที่ 1 และ 2 นะคะ 1 และ 2 นี้เลยทำยังไงให้เช็คว่ารูปที่นักเรียนเห็นเนี่ยมันเป็นสัตว์ชนิดใดนะ ง่ายสุดๆเลยในข้อที่ 1 ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ มีอยู่ตารางอยู่ 3 ช่องนะ ให้เราเอาคำศัพท์ในของสัตว์ในช่องสีฟ้าเนี่ยมาเติมให้ถูกต้องตามประเภทของมันนะ ช่องที่ 1 เขาบอกว่า it can fly สัตว์ที่จะมาเติมในช่องนี้คือจะต้องบินได้นะคะ ต่อไปช่องที่ 2 it's got a long tail มันมีหางยาว สัตว์ที่จะมาเติมในช่องนี้จะต้องมีหางยาวนะคะ และสุดท้าย it's black and white มันมีสีขาวดำก็มาเติมในช่องสุดท้ายนั่นเองนะคะ แค่นี้ค่ะหน้า 38 ทำแบบฝึกหัดข้อที่ 1 และ 2 ในหน้า 38 เนาะเพื่อฝึกคำศัพท์ที่เราเรียนไปในวันนี้นะคะ That's all for today. See you again next time. Bye.